มาถึงช่วงที่สามของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจ นะครับเรียกว่าทางด้านของทีมข่าวก็พยายามจะหาข่าวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับศักดิ์สยามลิสซิ่งนะครับหรือว่า เอส เอ เค นะครับครึ่งปีแรกปล่อยสินเชื่อ หนึ่งจุดสองสอง พันล้านบาทนะครับนายศิวพงศ์นะครับบุญสารีกรรมการผู้จัดการบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะครับแล้วเปิดเผยถึงการขยายธุรกิจพอร์ตสินเชื่อในครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกสี่ ว่าสามารถปล่อยสินเชื่อได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับเรียกว่าคิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเป้าหมายที่จะมีการขยายพอร์ตสินเชื่อทั้งปีอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทนะซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ทำให้ ศักดิ์สยามลิสซิ่งสามารถดำเนินธุรกิจในการให้สินเชื่อเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมาจากขีดความสามารถในการให้บริการเพิ่มขึ้นในที่มีการขยายสาขาได้ครบ เจ็ดร้อยสิบเก้า สาขาหรือเพิ่มขึ้น สองร้อย แห่งนะครับใน เวลาอย่างรวดเร็วนะเรียกว่าเร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้นะครับทางด้านของคุณศิวพงษ์เองก็ยังกล่าวว่าแนวโน้มธุรกิจสินเชื่อรายย่อยในไตรมาสที่สามถือเป็นช่วงของ High Season ของธุรกิจโดยบริษัทมีการประเมินว่าประชาชนมีความต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มขึ้นนะครับจากการขอสินเชื่อเพื่อนำไปประกอบอาชีพอย่างเช่นนำไปเพาะปลูกในช่วงฤดูกาลหรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในด้านต่างๆนะครับซึ่งส่งผลดีต่อแนวโน้มการดำเนินงานในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับโดยบริษัทได้มีการ เรียกว่ามอบข้อเสนอที่ดีที่สุดโดยการปล่อยสินเชื่อเป็นธรรมเข้าใจและเข้าถึงให้แก่ประชาชนจึงทำให้มีความมั่นใจว่าผลการดำเนินงานของบริษัทต้องบอกว่า มี จะเป็นไปตามเป้าหมายโดยพอร์ตสินเชื่อทั้งปีน่าจะแตะที่ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะนี่คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของศักดิ์สยามลิสซิ่งนะครับมาถึงข่าวที่สองนะครับข่าวบจข่าวเด่นของนั่นคือตัวของ ทิสเรตติ้งนะครับคงอันดับเครดิตองค์กร อี ซี เอฟ ที่ บี บี บวกนะครับ ทิสเรตติ้งคงอันดับเครดิตองค์กรของ East Coast Furnitech จำกัดมหาชนหรือว่า อี ซี เอฟ นะครับที่ระดับ บี บี บวกในขณะเดียวกันยังได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มอันดับเครดิตของบริษัทเป็น stable หรือคงที่นะจาก negative นะหรือลบด้วยนะโดยแนวโน้มอันดับเครดิตนะ stable หรือคงที่สะท้อนถึงยอดขายเฟอร์นิเจอร์ของบริษัทนะครับที่เพิ่มขึ้นนะซึ่งได้ประโยชน์จากกระแสการ อยู่บ้านนะเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองและแรงกดดันต่อโครงสร้างหนี้ที่ผ่อนคลายลงจากการขาย การลงทุนโรงไฟฟ้าชีวมวลของบริษัทออกไปนะฮะสำหรับอันดับเครดิตที่ บี บี บวกนี้นี่คือสะท้อนถึงขีดความสามารถในการแข่งขันที่เพียงพอของบริษัทในตลาด เฟอร์นิเจอร์รวมรวมถึงช่องทางการจำหน่ายที่มั่นคงนะผ่านร้านค้าปลีกสมัยใหม่ในประเทศไทย และตลาดส่งออกนะครับ อย่างไรก็ตามนะ อันดับเครดิตยังก็ยังคงมีปัจจัยลดทอนจากงบการเงินของบริษัทที่มีภาระหนี้สูง รวมถึงความเสี่ยงในการพัฒนาโครงการมินบู ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดกำลังการผลิตขนาด สองร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ในประเทศเมียนมานะครับ นี่คือช่วงที่สามข่าวเด่นบจเรียกว่ามาอัปเดตข่าวข้อมูลข่าวสารกันทั้งในส่วนของศักดิ์สยามลิสซิ่งนะครับแล้วก็แล้วก็ในส่วนของ อี ซี เอฟ ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ก็อยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซต์ ดอท คอม นะครับ เรียกว่าจะติดตามระหว่างชั่วโมงการซื้อขายก็ได้นะ หรือว่าจะหลังตลาดหุ้นปิดทำการก็สามารถติดตามดูข่าวยอดหลังได้นะครับ ยังไงก็สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับผม